บริเวณหน้าร้านสนภาค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เจ นะครับ ประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต นะครับ
คือดวงจันทร์มารดา เราก็ลืมวันไทยเขารัก ลาหาใจแบกรับหาเรียงงามสามคน เป็นพระทิมเรื่องรอง
อ้าววันนี้ตาสุยไปไหนอะ
ส่องแสงทองยุคไทยมืดมน
มาแทนตาสุยเหรอ
ต่างคือเมที่ลือลำในอาณาจักรธรรม เปลี่ยนโลกเป็นแดนบัวบานตามพระศรีอา
วันนี้พี่หมอมาทอดแล้วนะครับ ไม่ไม่ทอดทิ้ง
ตามอาจารย์สังเสียนพุทธา
แต่ทอด แต่ทอดนี่นะครับ
ดังชื่อหมู่ตานภัยช่วยโลกา
มีปอเปี๊ยะ เห็ดเข็มทองทอด
โลกนี้พบสันติภาพปฏิเวธรรมสืบต่อช่วยมวลเวไน
นะครับเกี๊ยวทอดเต้าหู้ทอด
ทำรงตนใจทำดีงามสืบคาถาธรรมเพื่อทดแทนคุณทำกลางชีวิตทุกวัน
หมูแดง เสียง อะไรวิววิว นะครับต้มจับฉ่ายนะครับ เปิดประถมฤกษ์ของ เทศกาลถือศีลกินผัก จังหวัดภูเก็ตนะครับที่ร้านสนภาค้าวัสดุก่อสร้างรายได้สมทบทุนสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะครับฉงเซิ่งฉือหังนะครับโดยมูลนิธิเมตตาธรรมภูเก็ตนะครับเชิญได้เลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ
ชีวิต คงยอมชะลอ หากพระธรรมทรงบอกผิดหวัง
ต้มจับฉ่ายครับ
พาฉันถูกเปลี่ยนแปลงสลายในการสร้างบุญ เมื่อแม้พระทุมมาพ้น มอบให้มีที่บำเพ็ญแทน ชั่วสุดท้ายยืนด้วยจิตทำเรื่องปัญญา เปลี่ยนโลกเป็นแดนบัวบานตามพระศรีอา
ลุงเสริม แหมวันนี้ลุงเสริมมาได้
ตามอาจารย์สังเสียนพุทธา
ช่วยได้หลายอย่างนะคะ
ดังชื่อหมู่ตานภัยช่วยโลกา
นี่ กินพริกเป็นโลเลยเหรอลุงเสริม
โลกนี้พบสันติภาพปฏิเวธรรมสืบต่อช่วยมวลเวไน
ฮะ นี่ค่ะ
ทำรงตนใจทำดีงามสืบคาถาธรรมเพื่อทดแทนคุณทำกลางชีวิตทุกวัน
ผักสด
วันนี้พี่หมอมาทอดแล้วนะครับ
คุณเขาทารา
ไม่ไม่ทอดทิ้ง
สักทั่วแดน
แต่ทอด
ทรงปรารถนาอาว
แต่ทอดนี่นะครับ มีปอเปี๊ยะ
เพื่อเจ้าลูกยา
กรอบทอด เกี๊ยวทอด
กวดขันและมีเมตตา
ทอด โดยพี่หมอครับ
สองปลีกยิ่งไรพรมแดนหวังถูกคนเกื้อกูลเหมือนกัน
ผักนี่เราจะล้างทั้งหมดสามน้ำนะครับเพราะว่า
เพ็ญจริงไม่เปลี่ยนแปลง
กวางตุ้งนี่
ตลอดชีวิต
สดมากเลยครับกรอบกรึบๆเลย
ช่วงรองเขียนประวัติศาสตร์
กรอบมาก ล้างแล้วแช่น้ำเกลือ
พวิหาร
นะครับแล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำนะครับ
ที่ยาวไกล
แล้วก็หัวไชเท้าเหมือนกันครับ
ช่วยมวล หวนคื
ล้าง สามน้ำนะครับหั่นเสร็จ
น
แล้วก็ล้าง
เมื่อเราประสา
ครับเหมือนกันครับเช่นเดียวกันไอ้นี่ก็
นใจเราช้ำใจ
สดมากครับ
ลงหัวกราบโอ
สดมาก เห็ดหอมเหมือนกันครับ
มัน
เห็ดหอม
ทอ
ผักนี่เราจะล้างทั้งหมดสามน้ำนะครับเพราะว่า กวางตุ้งนี่
窗外的
สดมากเลยครับกรอบกรึบๆเลย
声声入了心，
กรอบมากครับ ล้างและแช่น้ำเกลือ นะครับแล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำนะครับ
萧瑟的风，
แล้วก็หัวไชเท้าเหมือนกันครับล้างสามน้ำนะครับหั่นเสร็จแล้วก็ล้าง
它陪着我叹息，兔的笑声仿佛还在诗的耳边响起，
ครับเหมือนกันครับเช่นเดียวกันไอ้นี่ก็ สดมากครับ สดมากเห็ดหอมเหมือนกันครับ
兔是否
เห็ดหอม
会让相识忘记？
ว้าวนะครับต้มจับฉ่ายนะครับ
举杯浇愁，
นี่โดนบังคับทำไหมเนี่ย
脚步细心情，
ฮะต้นกล้า เต็มใจหรือบังคับ เต็มใจไหม
司徒红
เต็มใจแล้วทำไมมึงพูดอย่างนั้นนะ
却让孤滂沱哭泣。
เต็มใจวันนี้เสร็จไหมครับ อ้าว ต้องเสร็จสิครับไม่เสร็จอะต้นกล้าต้องเสร็จเองแน่
是愿意半途心手相连，生死不离。
นะ ได้สร้างกุศลนะกล้านะเดี๋ยวก็ไปเล่นโทรศัพท์
徒儿悲绝何尘，还留恋在
โน่ดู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 พี่หมอหน่อยเห็นไหมนั่น นั่นนั่นนั่น
红尘将事情。负心人是在平山等待着
ระวังเม็ดนะพี่หมอ ส่วนแกงส้มนี่นักโภชนาการนะครับวันนี้มา มามาหั่นมะละกอแล้ว
你，途是否
นักโภชนาการหั่นไปนี่เขาเรียกว่า
只是在呼唤你？
อะไรนะต้องใช้สมาธิอย่างแรงเลย
是不是因为红尘有梦想的甜如蜜，
สวัสดีจ้าอะไรดีจ้าเลือกได้เลยจ้าสวัสดีจ้า
还是更多的挣扎才能挣脱扶摇的引力？禅房外，
เลือกได้เลยจ้า นี่พี่สาว
蓝天钟声声声
สีไพร
响起，
บินตรงมาจาก อะไรโคราชบ้านเอง
可知道天时已是荆棘？
นี่ยาย ยายของน้องก้า นี่บินตรงมาจากกระบี่ใช่ไหม
图是否能摸着自己的心，问问你自
อ่าปลายพญา ปลายพญา อ่าเชฟก็หน้าเดิม
己？图对视承诺，诸事都圆谎，是否会忘记？
นู่นนู่นนู่นทำแกงส้มอยู่ มีสองคน คนหั่นก็ นี่ส่งตรงมาจากอะไรนะเขาเรียก ส่งส่งมาจากตลาดดาวทาว <laughs> อ๋อไม่ใช่ <laughs> นาคา <laughs> ไม่ทำปอเปี๊ยะมากี่ปีแล้วอ่ะ อ๋อนี่ สิบกว่าปีได้แล้วไหม ไม่เคยจำได้ไหมมีมนต์รักปอเปี๊ยะอยู่อะ
举杯浇愁，
มนต์รักปอเปี๊ยะไอ้ไม่รู้ไอ้พระเอกกับนางเอกไปไหนแล้วก็ไม่รู้
脚步细心凄迷，
อ๋อแม่ปุ้มมนต์รักปอเปี๊ยะมันมีอยู่นะมีประวัติอยู่
仕途落寞，却让屋滂沱哭泣。
เนี่ยคนขายไม่มี คนขายก็มีคนนี้ คนเดียว
是缘已满途，心手相连，生死不离。
แล้วก็นี่ผู้ช่วยมีแค่นี้แหละ แล้วแล้วนี่คนกินหรือคนขายทำอะไรครับเนี่ย เอากินเนอะเอานึกก็ช่วยขายเนี่ย
徒儿配角何尘还流连在红尘将事情。负心人，是在平山等待着你。
กินเจก็อย่างนี้แหละครับ
ตั้งใจ ให้ดีต้องมีทุกวัน
สามน้ำนะครับเพราะว่า
กังหัน มีลมก็มีเส้นชัย
กวางตุ้งนี่ สดมากเลยครับกรอบกรุบๆเลย
แต่คน
กรอบมากครับ ล้างและแช่น้ำเกลือ
บำเพ็ญก็ต้องแข็งใจ
นะครับแล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำนะครับ
ให้ไม่ไม่มีใครเลยก็จะต้องทำ
แล้วก็หัวไชเท้าเหมือนกันครับ ล้างสามน้ำนะครับหั่นเสร็จ แล้วก็ล้าง
ตั้งใจ
ครับเหมือนกันครับเช่นเดียวกันไอ้นี่ก็
ต้นทุนใช่โชคชะตา
สดมากครับ สดมาก
ปัญญา
ใช้น้ำมันนิดเดียวครับ
อันลึกกว้างคือเส้นชัย
ทอด
ศิษย์เอ๋ยตั้งใจก็อย่าท้อใจ
ให้สะดุ้งไฟ
ก้าวทุกก้าวทำจากใจเท่าไรเท่ากัน บน เมฆสูงต่าง หลายหลายเหตุการณ์ จงอย่า เพลอก้มหน้า สิทธิ์เป็น เมฆบนนั้น
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบ เริ่มกินเจวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้นะครับที่หน้าร้านสนภานะครับ ลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันเยอะแยะเลย นี่ นะครับ คนขายขายไม่ทันเลยนะครับ อ้าวโคราชบ้านเอง วันนี้ได้ ได้ใครเนี่ยอ๋อนี่ชมพู่นะครับชมพู่มะเหมี่ยว อ๋อนี่หวานเจี๊ยบนะหวานเขาเรียกหวานเจี๊ยบ อ่าชมพู่หวานนะครับ หวานเจี๊ยบ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ อันนี้นำเข้านะครับนำเข้าจากไหนเนี่ย อะไรนะ อ่า จะฟังกันรู้เรื่องไหมเนี่ย เออมีกะลาบาเซ่ <laughs> นนแม่พม่า <laughs> เออโอ้โหนี่นี่ครับผู้อึดผู้อึด โอ้ข้างหน้านี่ก็ เต็มเลยเหมือนแจกฟรีเลยครับ